สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเข้าสู่ช่องยายหน่อยสายฮา channel ไปจังไดเนาะเนาะค่ะเพื่อนๆบ่พ้อกันโดน ป๊าดโดนเฮ็ด ยายหน่อยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยค่ะเพื่อนๆคิดฮอดหมู่คิดฮอดหมู่คือเก่าคิดฮอดหมู่สุขุสุคน บ่ได้มีเวลาไลฟ์สดก็เลยอัดวิดีโอคลิปยาวถามข่าวหมู่เป็นจังไดเนาะเนาะเพื่อนๆที่เริ่มก่อตั้งช่องพี่ยูมาด้วยกัน ที่เริ่มไลฟ์สดมาด้วยกันทุกคนคิดถึงกันไหมเอ่ยคิดฮอดยายหน่อยบ่ยายหน่อยคิดฮอดหมู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมค่ะไม่เคยลืมเพื่อน ยากหลายเพื่อนๆด้วยภารกิจมากมายเนาะเนาะคนเฮ็ดงานก็บ่ตรงกัน ด้วยภารกิจเฮาหลายๆอย่างบางคนก็เฮ็ดงานบางคนก็เฮ็ดเวียกนู่นนี่นั่นไปเนาะค่ะเพื่อนๆก็เลยบ่ได้มีเวลาขึ้นไลฟ์สดหาหมู่ มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยอัดคลิปยาวถามข่าวหมู่เป็นจังไดเนาะเนาะเพื่อนๆสิบ่ว่า ตอนแม่หน่อยทำช่องใหม่ๆคนเพื่อนเข้ามาเยอะ ให้กำลังใจกันค่ะ ตุ้มหุ่มกันดีดีพอแต่เปิดขึ้นเป็นเห็นช่องแม่หน่อยเนาะเพิ่นก็ฟ้าวเข้ามาแม่ค่ะบัดนี้บางคนก็ว่าเอ้ายายนี่ช่องเจ้าคือแดงเจ้าคืนอยู่แท้คนก็เข้ามาเข้ามาถามข่าวกันค่ะเพื่อนๆ กะ คือฮอดกันสายนิ่งสายแน่นเด้อค่ะ จังได้พ้อกันเพื่อนๆสิว่าว่าการไลฟ์สดมันดีหม้องใด มันดีตรงที่ว่าการไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น ไลฟ์สดปุ๊บ หมู่ก็มาโลดเด้ค่ะ บ่เกินสิบนาที บางคนเปิดปุ๊บติดปั๊บหมู่มาเลยประมาณนี้ไหมคะ อยากให้หมู่กะ ไลฟ์สดดูๆแต่แม่หน่อยไม่มีเวลาดอกค่ะยากหลายงานช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้มันปลายปีงบประมาณเนาะ ยายหน่อยก็ยากหลายโดยภารกิจขึ้นฮอดหมู่คือเก่าค่ะ นี่แหละก็เลยได้มา ถามข่าวหาหมู่คิดฮอดยายหน่อยบ่คิดฮอดคิดถึงอยู่นะคะเพื่อนๆคิดฮอดหลายๆ <laughs> ทุกคนก็สิว่าโอ้ยายนี่เราแต่อยากหัวแต่ม่วนเลยค่ะเฮ็ดคลิปม่วนม่วนค่ะเพื่อนๆไลฟ์สดแฮงม่วนเฮ็ดไปโลดเด้อค่ะเด้อทำให้มันสม่ำเสมอ ถือว่าเราส่งการบ้านป๊าดเพื่อนๆส่วนสิผ่านมาได้สาหัสสากรรจ์อยู่เดะ กว่าจะผ่านกว่ากว่าจะได้มาจุดนี้ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ถึงเราไม่มีเวลาเราก็ลงลงไปเลย สองสามวันเราก็ลงไปอย่างเงี้ยเพื่อนด้วยเพราะว่าเรา บางคนเขาเจ้า บ่มีงานประจำเนาะบางคนก็ มีงานประจำบางคนก็ไม่มีงานประจำก็มีเวลาเฮ็ดหลายถ้าไผบ่มีงานประจำ ก็มีเวลาเฮ็ดหลายยายหน่อยก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกเจ้าของซะ เฮ็ดไป เบิ่งแยงกันไปสายนิ่งสายแน่นเด้อค่ะเพื่อนๆจั่งได้มาพ้อกันเชื่อบ่ว่านี่ตอนกลับบ้านเนี่ยนี่ได้อัดคลิปเวลากลับบ้านพอไปถึงบ้าน ก็หุงหาอาหารเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดเวียกเฮียนก็ค่ำเลยเด้ค่ะเพื่อนๆนี่แหละสาเหตุหนึ่งแม่หน่อยจะเป็นหยังจังบ่ได้ไลฟ์สดแต่คิดว่าต่อไปก็สิพยายามไลฟ์ นี่แหละสาเหตุหนึ่งก็เลยได้อัดคลิป <laughs> คือฮอดหมู่คิดฮอดแม่หน่อยนี่เด้อค่ะแม่หน่อยคิดถึงสุขุสุคนหมู่ต่างประเทศหมู่หลายเด้อค่ะตอนไลฟ์สดม่วนหลายม่วนแตกตื้มตื้มอยู่ มีความสุข <laughs> สุขที่ได้ทำ มีความสุขอีหลีเด้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> บางคนก็จะหัวขวัญกันเด้อ <laughs> ไม่เจอกันนาน <laughs> จำได้บ่แม่หน่อยผมเป็นสองสีเลยเด้ค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ กลายเวลาไปสองปีผมเป็นสองสีแล้ว <laughs> บางคนก็จะว่าอ้าวยายนี่ตะกี้ผมแล้วก็ดำดีอยู่จำพี่คนหนึ่งได้พี่ พี่อะไรนะลืมชื่อ พี่วรวุฒิสดใส พี่วรวุฒิสดใสแล้วสิบอกว่าสาวหน่อยให้เจ้าไปย้อมผมนี่เด้อคันเจ้าย้อมผมข่อยจังสิไปหาเจ้า <laughs> ก็เลยฝากฝากถึงคนคนไกลหน่อยนะคะว่าตอนนี้ยายหน่อยก็เหมือนเดิมผมสีขาวเหมือนเดิมค่ะอนุรักษ์อ้าย มันไม่ได้มาง่ายๆเด้ค่ะห้าสิบแปดปีเด้ค่ะอ้ายผมจะเป็นสองสีเขาบอกว่าผมสีเราเนาะ <laughs> หมู่เชื่อเพราะว่าเด็กน้อยเนาะ เขาไปเขาไปเข้าห้องสมุดเนาะ โดนๆเข้าไปพ่อแม่หน่อยทีนึงป้าดแม่พุ่นเด้เห็นเฮาแม่สวัสดีค่ะขั้นแรกป้าดแม่พุ่นเด้เอาไม่ยังลูกป้าดแม่ไปเฮ็ดผมร้านใดสีผมแม่คืองามแท้พะนะ <laughs> มันสิเห็นแต่แม่หน่อยผมสีดำเนาะไปเฮ็ดผมร้านใดคือสีงามแท้แม่บอกหนูแน่พุ่นเด้ถามข่าวเฮาแม่หน่อยก็เลยว่าโอ๊ยแม่นี่ผมอยู่แถวร้านอยู่แถวบ้านแม่แล้วลูกแม่หน่อยก็เลยวาจั่งสินะร้านอยู่แถวบ้านแม่ก็เลยวาจั่งสิล่ะบาดทีนี้เด็กน้อยมันก็มาบอกซื้อร้านบอกแม่บอกซื้อร้าน <laughs> เพื่อนๆเด้อ อ่ำอ่ำเด็กน้อยก็เลยเดี๋ยวว่าโอ้ยแม่สีผมนี่แม่ไม่ได้มาง่ายๆเด้ห้าสิบแปดปีได้จังใด <laughs> ก็เลยหัวเว้าน้องหัวม่วนกันไปครับเพื่อนๆเออเอาเพื่อนๆสิฮอดบ้านเลยเด้ ท้ายคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังเด้อค่ะเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนเหมือนเดิมคิดถึงนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเฮงปังๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแม่หน่อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดู กำลังเลี้ยวรถกลับบ้านค่ะเอาบรรยากาศข้างทางมาฝากด้วยนะคะเพื่อนๆถึงบ้านแล้วค่ะเราจะเลี้ยวแล้วค่ะ ฮอดละค่ะบ้านแม่หน่อยถึงบ้านแล้วนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะสวัสดี